เงินทำให้พี่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟิน
ครับคุณก้อยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราพบกับคุณก้อยนะครับอยากให้คุณก้อยแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมว่าคุณคือใครทำงานอยู่แผนกไหนอะไรครับ
ค่ะ ชื่อก้อยนะคะ เป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัสดุค่ะ ใช่ค่ะ คือทุกคนสามารถติดต่อเรื่องเบิกเบิกวัสดุสิ้นเปลือง เรื่องครุภัณฑ์แล้วก็เรื่องงานจัดซื้อต่างๆ ก็จะทำคู่กับน้องมีนค่ะ
โอ้
ค่ะ
คุณคุณก้อยมาอยู่ที่ cmmu นานเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้น่าจะเป็นปีย่างเข้าปีที่สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเนาะสิบสิบสิบเอ็ดใช่ใช่ค่ะ
ว้าวสิบย่างเข้าสิบเอ็ดนะฮะ
ใช่ค่ะ
อยู่นานนี่แสดงว่าต้องรักที่นี่เลยนะ
รักมากค่ะ
<laughs> ก่อนก่อนมา cmmu ทำงานที่ไหนมาก่อนนะฮะ
ทำงานที่โรงพิมพ์หนังสือเรียนค่ะใช่อยู่อยู่สำนักพิมพ์แต่ว่าก็ทำที่เดิมอยู่ประมาณปีกว่าใช่ค่ะแล้วก็ที่
อ๋อ ครับ อ่า
cmmu เนี่ยเป็นที่ที่สองหลังจากที่เรียนจบ
และเขาคืออยู่ไปเรื่อยๆจนเกษียณได้เลยนะ
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> ถามคุณก้อยนิดนึงฮะว่าเอ่อคิดว่างานที่ cmmu สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความแบบเปลี่ยนแปลงไปในบริบทอะไรต่างๆบ้างไหมฮะที่เจอมาเนี่ย
เอ่ออยู่เนื่องด้วยอยู่ที่หน่วยจัดซื้อพัสดุอะค่ะ
ฮะ
ด้วยของระเบียบหรือว่าพรบจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อปีหกสิบ ก็
อืม
ก็คืองานเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ค่ะใช่ซึ่งตั้งแต่ปีหกสิบมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับระเบียบแล้วก็พรบตลอดเวลาใช่ค่ะซึ่งเราก็ต้องเอามาประยุกต์ใช้กับงานที่ที่เราทำอยู่เพื่อให้มันตรงกับพรบของกรมบัญชีกลาง
อืมอืม ครับ
ใช่ค่ะ
เขาเขาบอกว่าการจัดซื้อจัดจ้างเป็นเหมือนแบบเหมือนยาขมของสตาฟที่ทำงานในฝ่ายราชการกันเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ
ละเอียดจุกจิกมากเลยคุณก้อยคิดว่าจริงไหมฮะพวกนี้
ใช่ใช่จริงจริงค่ะใช่ค่ะ
อืม เคยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมฮะที่คิดว่ามันแบบว่าอยากเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปัญหาถ้าของเราอะค่ะจะไม่ค่อยมีจัดซื้อจัดจ้างอะไรที่มันอาจจะไม่ได้แบบมันจะเป็นงานบริการเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าปัญหาที่อย่างหนักเลยน่าจะเป็นงานก่อสร้าง
อืม ทำไมอะฮะ
ที่ที่มันจะมีเหมือนรายละเอียดแล้วก็ detail
อ๋อ
ในพรบอะค่ะเยอะมากใช่ค่ะ
เราต้องรู้เราต้องเป๊ะเพื่อที่จะไปอ่าให้ทำให้ถูกต้องตามระเบียบใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ ทีนี้เราเราเราเข้าใจแล้วงานค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ใช้ความรอบคอบนะฮะเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนหัวข้อแบบ suddenly เลยคุณก้อยเป็นคนที่เวลาว่างชอบทำอะไรจ๊ะ
ใช่ค่ะ <laughs> เวลาว่างเหรอคะก็ชอบดู อ่า ดู YouTube นักร้องเกาหลี
อย่าตอบว่าซีรีส์เกาหลี <laughs> มีมีเรื่องโปรด
อ่าซีรีส์เกาหลี <laughs> ใช่ค่ะ เราก็ดูโอปป้าไป
มีมีมีเรื่องโปรดไหมจ๊ะตอนนี้
<laughs> ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ตอนนี้ดูใต้ร่มราชินีค่ะเพิ่งจบไปใน Netflix ใน Netflix ใช่ค่ะ
อืม อืมอืมใช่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 
ค่ะ
โอ้ต้องต้องแบบว่าไปสัมภาษณ์มาปีกว่าๆเนี่ยมีคนพูดถึงซีรีส์เกาหลีเยอะมากเลยนะฮะอืม
<laughs> เป็นกิจกรรมยามว่างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมีอันนี้ต้องถามทุกคนเลยนะฮะคุณก้อยมีความสามารถพิเศษอะไรมาเต้นรำร้องเพลงทำกับข้าวแสดงคาบาเล่ <laughs> อะไรก็ว่ากันไปทำผมแต่งหน้าอะไรเงี้ย
แสดงคาบาเล่
มีอะไรบ้างไหมฮะ
อ๋อมีมีมีถักถักโครเชต์ค่ะถัก
โอ้ขอขอดูหน่อยได้ไหมฮะมีไหมตรงเนี้ยไม่ได้ทำมาเหรออ๋อ
อืม อันนี้นะคะ โอ้โหได้จังหวะพอดีเลยจ้ะ
โอ้โหสวยมาก
ซึ่ง
สามารถทำขาย
เพิ่งถักขายเพื่อนๆในองค์กรไปนะคะ
ที่นี่ขายจะมีทำสั่งได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้ขายให้น้องน้องมีนค่ะน้องมีน
เอาโอเคครับโอเคเลยนะครับ
อันนี้นะคะ สร้างสร้างอาชีพเสริมได้ค่ะ
นะครับใครสนใจสั่งที่คุณก้อยได้เลยนะครับโอเควันนี้ก็เนาะ
สั่งได้ ค่ะ
เห็นมีมีน้องๆมารอแล้วต้องขอบคุณคุณก้อยมากนะครับวันนี้ที่ให้เวลากับเรานะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เงินค่ะเงิน king of everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน